ไหทองคำเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมถามคุณผู้ชมดีกว่ารวมไปถึงเรือนขวัญ
ว่า
ว่าแบบนับถือหรือว่าเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรไหมคะที่เป็นแบบสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วทำให้ชีวิตปัง
หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะหลายคนก็
อ๋อสาธุนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมคนบันเทิงเนี่ยส่วนใหญ่เขานับถือพ่อแก่นะแล้วก็องค์พระพิฆเนศนะคะเพราะว่าเชื่อว่าท่านคือครูบาอาจารย์แห่งวงการบันเทิงนะคะแล้วก็ทำให้ชีวิตพลิกเลยนะคะจากร้ายกลายเป็นดีนะคะนี่คือคำพูดของพี่เอ๋เชิญยิ้มนะคะนักแสดงอารมณ์ดีที่เพิ่งเป็นเศรษฐีหน้าใหม่
ต้องศรัทธานะคะ อ๋อค่ะ จ้ะ โอ้ ค่ะ
ถูกรางวัลที่1ที่เป็นข่าวไปคุณผู้ชมนะคะ
ทองแกเส้นเบ้อเร่อ <chuckles>
จริงนะคะพี่เอ๋บอกกับเรานะคะว่าตั้งแต่เกิดมาลืมตาดูโลกสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งแรกที่นับถือก็คือพ่อแก่ปู่ฤาษีนารอดที่ทำมาจากหนังวัวองค์นี้คุณผู้ชมดูตามภาพเลยนะคะตกทอดมาจากรุ่นปู่รุ่นย่าและอีกหนึ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่เพิ่งจะเริ่มบูชาได้เพียง7ปีนั่นก็คือองค์พ่อแซ่โจ้ค่ะเป็นเทพเจ้าเกี่ยวกับจีนคุณผู้ชมนะคะนี่องค์นี้เลยคุณผู้ชมใครดูอยู่ยกมือขึ้นมาค่ะสา
อืม ค่ะ สาธุ
ธุไม่ได้ไหว้พระที่ไหนดูบันเทิงไทยรัฐก็ไหว้พระพร้อมกันไปเลยค่ะ
ค่ะ
องค์พ่อแซ่โจ้เนี่ยค่ะคือตั้งแต่บูชามานะคะพี่เอกก็บอกว่ามีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตมากมายเลยค่ะเรียกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ค่ะจากที่ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อขายน้ำส้มตามตลาดนัดไม่มีงานในวงการให้ทำบ้านก็กำลังถูกยึดภรรยาและลูกก็ต้องเก็บเสื้อผ้าย้ายเตรียมแล้วนะเตรียมย้ายสำมะโนครัวไปอยู่ต่างจังหวัดค่ะซึ่งวินาทีที่ไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปพึ่งใครได้นะคะพี่เอกก็เลยพุ่งตรงขึ้นเลยค่ะ
ค่ะ อืม ยังไง
สวดมนต์ไหว้พระอยู่แล้วนะคะก็ไปที่ห้องพระค่ะพร้อมกับบอกกล่าวกับพ่อแก่ปู่ฤาษีแล้วก็องค์พ่อแซ่โจ้นะคะ
เออ อืม
ว่าแบบช่วยลูกด้วยช่วยให้มีเงินหน่อยช่วยเงินแบบเข้ามาช่วยชีวิตลูกหน่อยนะคะ
เออ
สิ้นเสียงการขอพรปุ๊บคุณผู้ชม
อืม
มีโทรศัพท์มาหาทันทีเลยค่ะ
เกรงเกรงเกรง
อาจจะเป็นรุ่นเก่านะคะฮัลโหลฮัลโหล
ค่ะ <chuckles>
นะคะโทรมาบอกว่ามีซิทคอมเรื่องนึง
อ๋อขอโทษยังไม่อัปเดต อืม
ให้ไปเล่นนะคะแล้วก็เล่นประจำด้วยโอ้โหแกแบบโล่งอกเลยอะเล่นประจำเท่ากับมีเงินเดือน
เออ ได้รายได้แล้ว
มันจุนเจือครอบครัวได้นะคะแต่ว่าที่พลิกเห็นแบบทันตาก็คือวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่16พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ
อืม อันนี้สุดๆพี่เอ้ย
คือได้ขอพรกับท่านทั้งสององค์เนี่ยค่ะแล้วก็บอกว่าตอนนั้นน่ะบอกว่าลูกกำลังขาดเงินจะไปสร้างบุญเนื่องจากรับปากไว้แล้วนะคะแต่ว่าคืออยากทำอะนะแต่เงินมันไม่พอจริงๆขอเถอะค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองช่วยลูกด้วยนะคะเท่านั้นแหละคุณผู้ชมเหมือนแบบว่าประกาศสิทธิ์ท่านเลยอะ
ค่ะ ฮะ
เปี้ยงหลังจากนั้นถูกรางวัลที่
ว้ายคุณพี
1 ชีวิตพ่ ลิกทันทีฟังเสียงหน่อยค่ะ
ตั้งแต่บูชามาผมไม่เคยร่วงเลยขึ้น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 จากหนึ่งมาเนี่ยเพราะถ้านับเป็นขั้นบันไดผมไม่รู้ตอนอยู่ขั้นไหนแต่ผมไม่เคยแบบว่าขึ้นมาร่วงไปอีกไม่มีเวลาขออะไรได้ขออะไรได้อาจจะเป็นดวงของเราก็ได้ แต่ขอได้นะคุณต้องทำด้วยนะไม่ใช่ขอปุ๊บแล้วนอนรอ เอามาพาดให้เมียป้อนข้าวป้อนน้ำเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวมันไม่ขึ้นหรอกเราต้องทำด้วยแต่ผมเชื่อว่าเขาส่งเราส่วนหนึ่งท่านส่วนหนึ่ง โดนบันดาลให้มีคนถามว่าแล้วเอรู้ได้ไงบุญบาปมีจริงเคยตายเหรอลองหาความตายแล้วได้บุญน่ะผมไม่เคยตาย แต่ผมรู้ผมทำสัมผัสได้ ทำเมื่อไหร่ผมสุขใจ นี่แหละคือสวรรค์ในใจเล็กๆ
พี่เอเน้นย้ำนะคะว่าต้องลงมือทำด้วยนะไม่ใช่
ค่ะคุณ
นอนรอคอยนะ
ไม่ใช่ขออย่างเดียวอะมือต้องทำด้วย
นะคะ เช่นเดียวกับลูกทุ่งสาวคนนี้นะคะกระแตอาสยามค่ะที่เชื่อว่าถ้าเราทำดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเนรมิตสิ่งดีๆให้กับชีวิตค่ะและทุกวันนี้ก็ได้เนรมิตชีวิตให้เธอเนี่ยมีธุรกิจเป็นพันล้านนะคะ
อืม โอ้ปังมาก
คือกระแตเล่าให้ฟังนะคะเส้นทางชีวิตของเธอค่ะจากเด็กสาวที่ไม่มีเงินไม่มีกินค่ะอยู่บ้านเช่าหนี้สินพรุงพรังมากมายเธอบอกว่าในตอนนั้นนะคำว่าโชคดีไม่เกิดขึ้นกับตัวเองเลยทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จทำนู่นทำนี่อะไรมันก็ไม่ดังสักทีค่ะแต่ชีวิตเปลี่ยนเพราะว่าเธอเป็นคนชอบไห
เออ ค่ะ เออนะ อืม
ว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละค่ะเริ่มจากได้ไหว้ขอพรพระพิฆเนศนะคะแล้วก็ได้ไปศึกษาอย่างจริงจังก็พอรู้ว่านะคะแม่ของพระพิฆเนศก็คือพระแม่อุมาแล้วพ่อของพระพิฆเนศคือพ่อศิวะหลังจากนั้นก็ไหว้ทั้งตระกูลเลยค่ะ
นั่นไง เออ
แล้วความปังก็เกิดขึ้นนะคะก็ปฏิบัติธรรมเรื่อยมาเริ่มจากขอให้ธุรกิจได้แค่100 ล้านปรากฏว่ามันได้2 ล้านขยับมาล่าสุดตอนนี้1,000 กว่าล้านคุณผู้ชม
โอ้โฮ
สามารถซื้อบ้านได้6 หลังและหนึ่งในนั้นนะคะมีมูลค่ามากกว่า100 ล้านบาทคุณผู้ชม
อืม
แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะสามารถสร้างห้องพระห้องเทพมูลค่า 9,999,999 บาท
นี่ฉันฟังข่าวนี้แล้วฉันรู้สึกเป็นมงคลมากเลย
คุณผู้ชมดูภาพเอานะ
สาธุสาธุอย่างเดียวเลย
สาธุ ยกมือไหว้ตามได้เลยนะคะเธอเชื่อนะคะแล้วก็ศรัทธาว่าท่านมีอยู่จริงค่ะแต่ทุกคนจะเห็นว่าสาวกระแตเธอไม่ได้ขอพรเสร็จแล้วนั่งเฉยๆนะ
เออ ค่ะ
ก็เหมือนกับพี่เอ๋คุณผู้ชมต้องลงมือทำด้วย
ขยันไลฟ์ขายลิฟต์มากนะ
ใช่ แล้วก็ทำแบบว่าตั้งใจไม่เบียดเบียนคนอื่นที่สำคัญต้องเป็นธุรกิจที่บริสุทธิ์ด้วยนะคะไปฟังหน่อยค่ะ
ค่ะพี่แจ๊ค
สำหรับแต่มีความเชื่อมาตั้งแต่เด็กแล้วแต่ไหว้มานานแล้วแต่ก็ปฏิบัติด้วยนะคะไม่ได้แบบไหว้เฉยๆแล้วเงินมันจะหล่นลงมาเนาะเราก็ต้องปฏิบัติมีสมาธิมีสติมีปัญญาในการทำอาชีพของตัวเองเนี่ยให้ปังไปควบคู่กัน
สาวกระแตยังเน้นย้ำด้วยนะคะไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไรเทพองค์ไหนล้วนสอนให้เราเป็นคนดีทำดีทั้งหมดนะคะที่สำคัญเธอดูแลตัวเองดีสวยฉ่ำเป็นคนรวยที่สวยด้วยนะคุณผู้ชม
ค่ะ โอ้โฮเรื่องจริง
อีกหนึ่งสาวนะคะที่เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้ชีวิตเธอพลิกผันแล้วก็เปลี่ยนไปทางที่ดีขึ้นคือลูกทุ่งสาวเบลนิพาดาค่ะเธอเป็นคนที่เลื่อมใสและศรัทธาเกจิดังแห่งภาคอีสานหลวงปู่ศิลาคุณผู้ชมต้องบอกว่าปีนี้ทั้งปีค่ะเราได้ยินชื่อท่านมาตลอดนะคะและความศักดิ์สิทธิ์ของท่านเนี่ยโอ้โหมันมีมากมายค่ะ
อ๋อค่ะ ใช่ๆ อืม
ส่วนตัวน้องเบลเนี่ยได้มีโอกาสไปฝังตะกรุดหัวใจนาค
อืม
ตะกรุดหัวใจนาคฟังไปนะคุณผู้ชม
ค่ะ
ซึ่งอยู่ในตัวของน้องเบลเนี่ยทั้งหมด7ดอกด้วยกันนะคะเธอบอกว่าหลังจากที่ฝังมาเนี่ยผ่านไปเพียงไม่กี่วันก็มีทั้งงานละครงานภาพยนตร์ติดต่อมาแบบเพียบๆค่ะแถมยังได้เป็นบทนำด้วยนะคะพูดง่ายเป็นนางเอกนี่แหละค่ะซึ่งเป็นการพลิกชีวิตของเธอเธอบอกว่าก่อนหน้านี้ เธอเดินสายร้องเพลงอยู่ในวงการมาตั้งนานมันไม่ดังสักทีค่ะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณผู้ชมมันก็ด้วยความเชื่อส่วนหนึ่งด้วยประสบการณ์ส่วนหนึ่งนะคะตอนนี้เธอมีชื่อเสียงมากขึ้นดูแลครอบครัวได้มากขึ้นเนี่ยนะคะโชว์เครื่องรางของขลังเนี่ยหลวงปู่ศิลาทั้งนั้นเลย
อืม ค่ะ เออๆ อ๋อค่ะ
ที่วันก่อนมาบันเทิงไทยรัฐเนี่ยค่ะคุณผู้ชม่นี่แหละเคล็ดลับของเธอ
คะๆ โอ้ค่ะ
และจากสิ่งที่เธอได้รับนะคะก็มาจากความเชื่อและความศรัทธาเบลไม่ได้เป็นผู้รับอย่างเดียวนะคะทุกครั้งนะคะที่ทางวัดจัดงานการกุศลต่างๆเธอจะยื่นมือเข้าช่วยเหลือตลอดนะคะรวมไปถึงเป็นโต้โผจัดฟุตบอลหญิงการกุศลค่ะเพื่อหารายได้สมทบทุนในการร่วมสร้างวิหารใหม่
อืม
ให้กับหลวงปู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณหลวงปู่ด้วยนะคะ
ค่ะ
และนี่ก็คือเคล็ดลับความปังนะคะจากเรื่องราวของความเชื่อนำไปสู่ของความร่ำรวยแต่เน้นย้ำนะคะว่าเราต้องลงมือทำด้วยนะคะนั่งรอสวดมนต์อย่างเดียวไม่พอต้องลงมือทำแล้วจะเฮงจะปังข้ามปีเลยค่ะ
อืม อืม ค่ะ เออพูดถึงเรื่องราวความเชื่อพี่แจ๊คขาจะบอกว่าหลายคนเนี่ยนะโอ้มีความเชื่อแต่ขอมีแบบวิทยาศาสตร์มา
ค่ะ
support ด้วย
อ๋อ